ครับวันนี้วันหยุดครับ มีโอกาสได้มาดำน้ำยิงปลาครับ คอยติดตามดูผลงานกันครับ จะมีตัวไหม สภาพหมาย ท้ายของเขื่อนห้วยเสนงครับ ผมจะดำตามร่องนี่แหละครับ ร่องเล็กๆไปนี่แหละ ดูจะมีตัวไหม ครับ หลังจาก ดำน้ำได้สักพักหนึ่งครับ ก็พอมีผลงานอยู่ครับ ได้3แต้มครับ เดี๋ยวมาดูตัวปลากัน นิล แล้วก็ชะโด เดี๋ยวมาชั่งดูว่า ตัวละกี่โลกันครับ
ตะเพียนโล 7ครับตะเพียน โอ้ เกือบ2 โลเนี่ยตะเพียน ปลานิลก็โล 7เหมือนกันครับ ปลานิลก็โล 7เหมือนกัน ส่วนชะโด 2 โล 8
โด2 โล 8ครับโอ้โห ตัวเริ่มเลย เกือบ3 โล 3แต้มมันหมานครับ ฝากติดตามผลงานกันด้วยครับ สวัสดีครับ